ลูกพ่อ
อะไรกันครับลุง เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
เพียงพบ ครั้งแรก แปลกอุรา ผมยืน จ้องหน้า พ่อหนุ่ม
มีอะไรหรือเปล่าครับลุง
มองทั้ง ร่างกายหัวใจมันกุม อกเหมือน ไฟสุม มองสิง เจ้าชื่ออะไร บอกได้ไหมเรา พ่อแม่ นั้นเขา เป็นใคร ใช่ลุงเราหรือ เจ้าชื่ออะไร บ้านช่อง อยู่ไหน เรานี่
ผมชื่อเธอศักดิ์
เธอศักดิ์
แม่รักชื่อสน
สน
ใช่ครับลุง มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ผมชื่อเธอศักดิ์แม่รักชื่อสน สุขพ่อท่วมทน ขุนเทพ รักไม่เคลื่อนคล้อยมีรอยตะเข็บ ไม่ทำให้เจ็บ ร้อนจี พอรู้ชื่อแม่ ลุงแกก็มองเอ๊ะเขาจ้องมองทำไม เธอสักก็จ้อง ต้องแปลกใจ สังเกต ใกล้ๆเมื่อกี้
ลุงถามหน่อยนะ เจ้าจะไปไหน ตำรวจตามจับใคร หรือครับ ลุงถามหน่อยนะ เจ้าจะไปไหน ตำรวจตาม จับใคร หรือครับ เดินเลาะริมทุ่ง ลุงอยากทราบ เห็นเล่ง ขนาบจริงนี่
มันชั่วจริงนั่น ไม่ว่ามันอยู่ไหน มันชื่อว่าไอ้เสือหนัก
เสือหนัก
ลุงพอจะรู้จักบ้างหรือเปล่า มันชั่วจริงนั่นไม่ว่ามันอยู่ไหน มันชื่อ ว่าไอเสือหนัก หวังข้าไม่เหลือ เพื่อแม่รัก จะไม่ปล่อยให้ไอ้หนัก มันหนี
ใช่แล้วใช่ ลูกชายฉัน ดูหรือ แม่มันใช่มา อีตนทำไม ถึงใจมา ใช้ลูกมาฆ่าคมขี
แล้วลุงเป็นใครตอบได้ไหมพ่อคุณ เธอสัก ไม่คุ้นไม่เคย
ลุงก็ไม่ ลีลอ ขอเฉลย เสือหนัก
ฮะ
ไม่เอ่ย อู้อี้
ไอเสือหนักอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ชาติชั่ว ไม่นึกเลย ว่าคนใกล้ตัวที่ยืนอยู่เบื้องหน้าคือไอเสือหนัก
ลุงก็ไม่ ลีลอขอเฉลย เสือหนัก ไม่เอ่ยอู้อี้
ไอ้ทรชน คนชั่วถ้ามึงไม่ มอตัวจับตาย
กลัวลูกมีกรรม ตามติดกาย ยอมให้จับไป ปนปี
ไอ้เสือหนัก
เจออีสนเหรอ
วันนี้นะ กูจะจับตัวมึง ไปให้กับแม่ของกู
ลูกสน
เจอตัวมึงก็ดีแล้ว
ก็ต้องเป็นลูกฉันนะสิ
อย่ามัวช้า
จะสู้ลูกยังไง
ยอมให้กูจับตัวซะดี
จะไม่สู้ ยอมเจอ เพราะ อยากเจออีสน แม่จะชื่อสนจริงๆเหรอ
แม่ข้าชื่อสนส่วนพ่อข้าชื่อขุนเทพมาในครั้งนี้ เป็นเพราะแม่ข้าใช้ให้มาจับตัวเต้า
อยากเจออีกคน ตนคิด ใหญ่ใช้ลูกมาระชีวิต ใหญ่ใช้แบบ ผิดผิด น้องพี่ คืนตู้ก็ตาย ยอมให้จับพ่อ ไม่อยาก ให้ลูกโท ระพี จะจับเสือหนัก เข้ามา
วันนี้นะ ถ้าหากไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมจำนนนั่นถึงแก่ชีวิตแต่ถ้ายอมจำนน ชีวิตของท่านจะรอด
ไอ้หนักไม่ยอมแน่
วันนี้นะ กูจะจับตัวมึง ไปให้กับแม่ของกู
เอาเถอะเทิดศักดิ์ เมื่อข้าแพ้แต่เจ้า ข้ายอมให้เจ้าจับตัว แต่ขอข้าอย่างเดียว
ขออะไรวะ
ก่อนที่จะฆ่าข้าไอ้เสือหนัก ขอให้ข้าได้พบกับบุคคลคนหนึ่งก่อนเถอะ
ก็ได้ ก่อนจะตายถ้าต้องขอต้องต้องการจะพบหน้าบุคคลคนหนึ่งบุคคลคนนั้นคือใคร
บุคคลคนนั้น มันก็คืออีสร้อยสนไง
อยากจะพบหน้าแม่ข้า
ใช่
ได้ เพราะฉะนั้น เร่งเดินทางไป
เป็นยังไงบ้างลูก
ครับแม่ ทุกวันนี้ก็ทุกคนอยู่กัน
แม่เห็น
เพื่อนมาค่ะคุณ
พร้อมหน้าพร้อมตา
แม่เห็นทุกคนมีความสุขแม่ก็ดีใจ
สักไปยังไงไม่มาสักที
เป็นยังไงบ้างลูกเนื้อทิพย์
ว่าไงคะคุณย่า
แม่โตเป็นเนื้อเป็นสาวแล้วย่าก็ดีใจด้วยจะไปไหนมาไหนระวังตัวด้วยนะลูก
ไม่มาสักที
ค่ะคุณย่าเนื้อทิพย์อาจจะระวังตัวให้มากนะคะ
ถ้าอยากจะเจอแม่ รออยู่ตรงนี้แล้วกัน
ได้
คุณแม่ครับ
ท่าศักดิ์
ผมกลับมาแล้วครับแม่
เป็นไงบ้างลูก สิ่งที่แม่สั่งให้เจ้าทำเจ้าทำได้หรือเปล่า
เออ ผมไม่ได้ฆ่าไอ้เสือหนักหรอกครับ
อ้าว แล้วลูกปล่อยมันไปทำไม
เอาอย่างนี้แล้วกัน คุณแม่อย่าเพิ่งถามอะไรมากเลย มีผู้ชายคนหนึ่ง อยากจะมาพบคุณแม่นะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งอยากจะพบแม่แม่ไม่เคยรู้จักใครนี่แล้วใครจะมาหาแม่
แต่เขาบอกว่าเขารู้จักคุณแม่
เอาละเอาละเมื่อเขาบอกรู้จักแม่นะไปพาเขาเข้ามาสิ
คุณแม่ใช่พาเข้ามาในนี้เลยเหรอครับ
แม่ก็อยากเห็นเขาเหมือนกันพามาเลย
ได้ครับ
ฉันไม่เคยรู้จักใคร
เป็นอะไรกัน
โอ๊ย
มีอะไรเหรอ
เปล่าค่ะ
เข้าไปได้เลย
พี่
คุณแม่รออยู่ข้างใน
ขอบใจมาก เทิดศักดิ์
ใครกัน ไม่เคยรู้จักใคร
ผู้ชายคนนี้ ลักษณะคุ้นๆ
เทพรู้จักเหรอลูก
เหมือนกับเหมือนกับผมเคยเห็นที่ไหนสักแห่งนะครับแม่
เฮ้ย
คุณเทพ
ทำไมไม่ฆ่ามัน
คุณพ่อลูกรู้จักด้วย
แล้วไปพาใครมาก็ไม่รู้
ใครอะคุณแม่
ข้าขอคารวะกราบไหว้ด้วย
ท่านเป็นใครชื่อเรียงเสียงใด
ข้าชื่อว่าบุญหนัก
บุญหนัก
ใช่
บุญหนัก กับเสือหนัก
เป็นคนคนเดียวกัน
เสือ
แล้วท่านมาได้อย่างไร
ที่ข้ามาวันนี้ เพราะว่าข้า รู้จักกับบุคคลคนที่นี่ดีคนหนึ่ง
เสือหนักบอกว่ารู้จักกับบุคคล ที่อยู่ที่นี่คนหนึ่ง ไม่เห็นมีใครเลย ที่จะต้องรู้จักกับเสือหนักในในเรือนของฉัน
มีที่ท่านขุนเทพ คนที่ข้ารู้จัก ก็คืออีตนนี่ไง
ฉันไม่รู้จักแก อะไรกันเนี่ย คุณพี่
คุณแม่
อีฉันไม่รู้จัก
อีตน
มาทำไม
มึงจำกูไม่ได้เหรอ
กูไม่รู้จักมึง
อีคนชั่ว
คุณแม่
มันอะไรกันเนี่ยแม่สน
สนไม่ สนไม่รู้จักมัน สนไม่รู้จักคุณเรียมคุณพี่สนไม่รู้จัก
มึงมองกูดีๆสิ
คุณแม่
สร้อยสน
มึงไม่ฆ่ามัน
สรุปสรุปแล้วคุณแม่รู้จักหรือเปล่า
แม่ไม่รู้จัก
กูรู้จักมึงอีตน มึงก็รู้จักกูดี
ไม่รู้จัก
กูเป็นใคร มึงบอกเขาไปสิ
คุณแม่
เธอศักดิ์ ลูกหลบไปข้างหลังบ้านก่อนไม่ใช่เรื่องของเด็กไปสิไป แม่บอกให้ไปไง
แต่
ไป ไปไง
สร้อยสน
นี่มันอะไรกันเนี่ย
คุณพี่
เป็นอะไรลุกลี้ลุกลน
เปล่าเจ้าค่ะ
ตกลงรู้จักกับผู้ชายคนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้จักเจ้าค่ะ
คุณเทพ ท่านอาจจะงงเรื่องนี้ แต่ข้าจะจะย้อน ความหลัง ท่านยังจำได้ไหม ที่สวนหลังบ้าน ท่านไปเห็นจำเนียน นั่งอยู่กับผู้ชายลึกลับคนหนึ่ง แล้วท่านก็คิดว่าจำเนียนมีชู้ จำเนียน
อีจำเนียนมันมีชู้
ไม่ได้มีชู้ เพราะผู้ชายลึกลับคนนั้น เขาไม่ใช่ใคร เขาคือข้าไอเสือหนัก แล้วข้าไอเสือหนัก ก็ไม่ใช่ใครอื่น
มีความสัมพันธ์อย่างไร
แท้ที่จริงแล้ว ข้าไอเสือหนัก เป็นพี่ชายของจำเนียน
ไม่จริงอะคุณพ่อ ไอ้จำเนียนมันมีชู้
ส่วนคนที่มีชู้ มันไม่ใช่จำเนียน แต่มันคืออีสนต่างหาก
มึงพูดอะไร กูไม่ได้มีชู้ คนที่มีชู้ ก็คืออีเนียนไง
มึงไม่โทรกู
ไอ้หนัก มึงกล่าวอะไรออกมามึงรู้ตัวไหม มึงกำลังใส่ร้ายใคร กูอีสน กูมีผัวเดียว กูไม่เคยมีชู้ คุณพี่
สร้อยสน
นี่มันอะไรที่ลงไปหมดแล้วเนี่ย
คุณแม่ สนไม่ได้มีชู้
สร้อยสนบอกไม่มีชู้
คุณย่า เนื้อทิพย์
สนไม่ได้มีชู้
เกลียดอีเนื้อทองเกลียดอีเนียน
ไม่เอานะลูก อย่าพูดอย่างนั้นสิลูก
อีสน มึงยังยอมรับความจริงอีกเหรอ มึงเป็นชู้กับกู แล้วมึงใส่ร้ายน้องกู นำซ้ำมึงยังยุให้ลูกไปฆ่าพ่อมันอีก
พ่อ มึงพอได้แล้ว
สน
สร้อยสน
มึงอยากรู้ไหม
สน
อีแก
สร้อยสน
มึงอยากรู้ไหม ว่าใครมีชู้
มันจะมากเกินไปเลยนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
เพราะมึงมันโง่ไง มึงก็โง่ มึงก็โง่ ถ้ามึงอยากรู้ว่าใครมีชู้
สน
กูนี่ไงมีชู้ไอ้โง่ จริง ฉันไม่ได้มีชู้คุณแม่
นี่มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
ฉันไม่ได้มีชู้ฉันไม่ได้มีชู้
สร้อยสน
ฉันไม่ได้มีชู้
มึงไม่ชู้
ฉันไม่ได้มีชู้
ทั้งที่มึงรู้
ฉันไม่ได้มีชู้
มึงชู้กู อีสน
ไอ้สน
คุณย่า อีเนียนมันมีชู้ เนื้อทิพย์เกลียดอีเนียน เนื้อทิพย์เกลียดอีเนื้อทอง
เอาละ ไหนๆเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้จะได้เปิดเผยทักที
คุณย่า ไม่จริงนะน้าสนไม่ได้มีชู้ อีเนียนมันมีชู้
เหนือทิพย์
อีเนื้อทองมันลูกชู้นะคุณย่า
หยุดเดี๋ยวนี้ ทุกคนจงฟังแม่ วันนี้ คุณหญิงศรีจันทร์คนนี้จะไม่เก็บอะไรไว้แล้ว ตลอดเวลา ที่จะเก็บความลับ ความวุ่นวายในบ้าน วันนี้เป็นยังไงเป็นกัน แม่มาเรียม
ค่ะคุณแม่
จำได้มีลูก เมื่อวันที่เธอน่ะ เจ็บท้อง กำลังจะคลอดลูก แม่ออกมาทันเหตุการณ์พอดี พอสิ้นเสียงเธอนั้นออกลูกมาแล้ว เธอหมดสติเป็นลมไป ฉันจึงหยิบลูกของเธอนั้น เอามาไว้ในอ้อมกอดของฉัน แต่ในที่สุด สิ่งที่ฉันเห็น ฉันไม่คิดเลย ว่าลูกของเธอนั้นจะหมดลมหายใจ ตายไปต่อหน้าต่อตาของฉัน
ไม่จริงใช่ไหมคุณย่า
ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง พอดียายหนอนมันวิ่งมาหาฉัน มาบอกว่าจำเนียนกำลังเจ็บท้องออกลูก ได้ลูกผู้หญิงสองคน ฉันไม่รู้จะทำยังไง ฉันได้กลัวเธอนะจะฟื้น ตื่นขึ้นมาจะไม่เจอลูก จะทำให้เธอนั้นเสียใจ ฉันเลยตัดสินใจลงไปหาแม่จำเนียน ไปขอลูกแม่จำเนียนมาคนหนึ่ง มาเป็นลูกของเธอ โดยที่ไม่เคยบอกให้ใครรู้แม้แต่ครั้งเดียว ว่าเด็กคนนั้นเป็นใคร ในวันเนี้ย ฉันคุณหญิงศรีจันทร์คนเนี้ย จะได้เปิดเผยสักที แท้ที่จริงแล้ว แม่เนื้อทิพย์
ไม่จริงใช่ไหมคุณย่า
เป็นลูกของแม่จำเนียน
ไม่จริง
เป็นความจริง
เนื้อทิพย์เกลียดอีเนียน
ไม่ได้
ไม่จริง อีเนียนไม่ใช่แม่เนื้อทิพย์ไม่จริง
เป็นแม่ของเธอ
เนื้อทิพย์ เนื้อทิพย์ลูกแม่
ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าใครอยากจะรู้ความจริง ว่าเนื้อทิพย์เป็นลูกใคร ไปเรียกจำเนียนออกมาหาฉันเดี๋ยวนี้
จำเนียนไม่ร้ายเจ้าค่ะ
ไม่จำเนียน
เจ้าค่ะ
จำได้ไหม ที่ฉันเคยให้สัญญากับหล่อน ครั้งเมื่อหล่อนนั้นกำลังคลอดลูก ฉันไปขอลูกจากเธอ ฉันขอสัญญากับเธอเอาไว้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้ความลับของเราทั้งสองคน จะต้องตายอยู่ที่เราทั้งสองคนโดยที่ไม่ให้ใครรู้ แต่ณวันนี้ อีผู้หญิงแก่คนเนี้ย มันต้องยอมผิดคำพูด ต้องยอมเสียคน โดยที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกระจ่างสักที ว่าใครเป็นยังไง ใครมันเป็นใคร ฉันจะให้โอกาสเธอ บอกให้ทุกคนรู้ ว่าแม่เนื้อทิพย์ เป็นลูกเธอหรือเปล่า เธอบอกไปเลย ไม่ต้องกลัวหน้าไหนทั้งนั้น
แม่จ๋า เนื้อทองก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าความจริงทั้งหมดมันเป็นยังไง เนื้อทองจะได้ถูก เขาตาหน้าว่าแม่เนียนมีชู้ เนื้อทองเป็นลูกชู้นะแม่
เนียนรู้
พูดไปเลยแม่จำเนียน
ใช่เจ้าค่ะคุณท่าน เนื้อทองกับเนื้อทิพย์ เป็นลูกของเนียนทั้งคู่เจ้าค่ะ
ทุกคนได้ยินแล้วนะ
เป็นความจริงไหมแม่
ทุกอย่างจะได้กระจ่างสักที แม่มาเรียมก็ไม่ต้องเสียใจหรอก
คุณพี่
ไม่ใช่ลูกชู้ใช่ไหมแม่
ลูก ถึงแม้ว่าลูกเธอจะตาย แม่ก็ยังรักเจ้าเหมือนเดิม สักวันหนึ่ง สวรรค์มีตา ฟ้าเขาคงเห็นความดีของลูก เขาคงจะประทานสิ่งดีๆให้กับลูกนะลูก
อีกสิ่งหนึ่งครับคุณแม่ ให้เมเนียนน่ะ เขาได้เจอกับพี่ชายเขา เพื่อได้ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าเขาไม่ได้มีชู้ครับคุณแม่
ไม่เนียน
เจ้าค่ะ
วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปิดเผย มีอะไรที่เก็บไว้ในใจ เธอพูด เธอทำได้เลย เพื่อความบริสุทธิ์ใจของเธอ ผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงหน้าเธอชื่อบุญหนัก เป็นพี่เธอใช่ไหม
พี่หนัก พี่หนักจ๋า พี่หนัก พี่หนัก พี่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ฉันบอกคุณพี่แล้วไงคะ
จำเนียนคิดถึงพี่เหลือเกิน พี่เป็นยังไงบ้าง
พี่เจอเองวันนี้ พี่ดีใจที่สุด วันนี้ พี่ จะทำให้เอง พ้นจากมลทินคำว่าเองมีชู้ จำเนียน ไปอยู่ข้างลูก ไปอยู่ข้างหลาน คุณเทพ คุณหญิง เรียม
ทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏหมดแล้ว ฉันต้องขอโทษ ทั้งบุญหนัก ทั้งจำเนียนด้วย ที่เข้าใจผิดมาโดยตลอด สร้างความลำบากให้จำเนียนมามากมาย
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ทูลหัวของจำเนียน
คุณเทพเข้าใจผิด ว่าจำเนียนมีชู้ แท้จริงๆจำเนียนไม่ได้มีชู้ คนที่มีชู้ มันคืออีสนต่างหาก และที่ทุกคนจะกล่าวหาว่าลูกชู้ ถ้าจะกล่าวหาว่าลูกชู้มันเป็นใครไม่ได้ ลูกชู้ มันคือทาสปากเป็นลูกกับผมกับสนเอง
พ่อ
เธอจัก
พ่อ ไม่จริงใช่ไหม
ไม่ว่าความจริงจะเป็นไงก็แล้วแต่ ผมขอเถอะครับ ผมขอให้ทุกคน รักเธอสักยังไง ก็จงรักเธอสักอย่างนั้นต่อไป เพราะว่าเธอสักเป็นเด็ก ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย แต่สำหรับอีสน แม้แต่คุณเทพ ก็คงกำลาบอีสนไม่ได้ คนที่จะกำลาบอีสัตว์นรกอีสน มันมีเพียงคนเดียว ก็คือผมไม่หนัก ผมจะกำลาบมันเองอีสน
ไปไปแล้วตาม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 ไป
หนัก
รอก่อน
แล้ว เร็ว
ไม่จริง
สน จะไปไหน
กูถามมึงมากกว่า มึงมาที่นี่ทำไม มึงจะมาทำลายชีวิตกูหรือไง มึงกำลังทำลายชีวิตลูก ลูกต้องมีปมด้อยเพราะมึง กูไม่ได้มีชู้ไง กูบอกกูไม่ได้มีชู้
มึงพูดได้ยังไง มึงไม่มีชู้อีตน คนที่ทำลูกมีปมด้อยคือใคร คือมึง มึงใช้ให้ลูก ไปฆ่ากู ทั้งทั้งที่มึงก็รู้กูเป็นพ่อของมัน เท่านั้นยังไม่พอ
แต่เธอ
มึงยังคิดจะฆ่าน้องกูจำเนียน โดยที่มึงใส่ร้าย
อีเนียน
ว่าจำเนียนเป็นชู้กับกู
ขน้องมึงแย่งผัวกูไง ทำไมกูจะฆ่าน้องมึงไม่ได้ มึงบอกเขาไปสิ ว่ามึงกับกูไม่ได้มีอะไรกัน กู เป็นเมียคุณเทพ คุณพี่เรียม คุณแม่ สดไม่ได้มีชู้ แต่เธอ มาหาแม่เนี่ยไม่รู้ แต่เธอ
แม่
เชื่อแม่นะ แม่ไม่ได้มีชู้
พอแล้วครับคุณแม่
อีสน
แม่ไม่ได้มีชู้
มึงยังมีสติอยู่หรือเปล่า
คุณแม่พอเถอะ คุณแม่พอเถอะครับคุณแม่
คนอย่างมึง มันอีกคนลืมตัว หัวลืมตีน คนอย่างมึง มันไฟสูงเกินตากไฟละเกินตัว
เชื่อแม่นะแม่ไม่ได้มีชู้ หนูคือลูกของแม่
กูอยากจะรู้
พ่อคุณเทพ คุณพี่เลี้ยง
ว่าใจของมึง
คุณแม่
มันทำด้วยอะไร มึงคิด คิดให้ลูกฆ่าพ่อ
มึงจะหยุดได้ยัง มึงจะหยุดหรือยัง
หยุดคุณแม่
แกสนพอเถอะนะ
พอเถอะ
ไอ้หนัก
ผมขอร้อง
ไอ้สารเลว มึงมันทิ้งหมาเกิด
พอเถอะ
มึงตายร้ายกู กูไม่ได้มีชู้ ทุกคนเขาก็รู้กูไม่ได้มีชู้ คนที่มีชู้คือจำเนียนน้องมึง
พอเถอะแม่
น้องมึงมีชู้ไป
คุณแม่
สร้อยสน
สน
ลูกชู้
ใจสน
สร้อยสนใจเย็นๆลูก
คุณสน คุณสนลูกค้า
ใจเย็นๆลูกสร้อยสน
นี่ไง ดูหน้ามันไว้
สอยสน
มึงอยากรู้ไหม มึงลูกใคร มึงฟังกูนะ นี่แหละ ไอ้ลูกชู้ไง
อีต้อย
คุณแม่พอเลยนะครับ ผมขอร้อง
มึงจะสงบสติอารมณ์ได้หรือยัง คนอย่างมึง ขืนอยู่ไป มันก็หนักแผ่นดิน
ทำไม
มึงดึงฟ้าลงมาให้ต่ำ
มึงจะทำให้ลูกฆ่าพ่อ
ก็ดีแล้วไง
อีสน
ลูกฆ่าพ่อ
แท้ที่จริงแล้ว กูก็มีใจรักมึง
ทุย
แต่ถ้ามึง
รักกู
จะเป็นคนแบบนี้ จะเป็นคนที่เราเขาประนาม
คุณพี่
ว่ามึงอีกคนมีชู้
สนไม่ได้มีชู้
ยั่วให้ลูกมาฆ่าพ่อ
สนไม่ได้มีชู้จริงๆ
คุณแม่พอเถอะ
อีสนเอ้ย
คุณแม่ผมขอร้องสอน
เนียน
มึงก็อยู่อย่าอยู่ในโลกนี้นี่ต่อไปเลย
พี่หนัก พี่หนัก
อีสน
พี่หนัก
มึงต้องควรตาย
พี่หนักพี่หนัก
ลุงหนัก
ตายด้วยมือกู
จ๋า พี่หนัก
อีสน
อย่าอย่า